ห้า ทรงผมสูงวัยหญิงทำแล้วหน้าเด็ก ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามสูงวัยใจแซ่บด้วยค่ะ หนึ่ง ทรงบ๊อบสั้นปลายงุ้ม ทรงผมที่ดูเรียบร้อยแล้วก็อ่อนเยาว์ ปลายงุ้มช่วยให้ใบหน้าดูอ่อนหวานและสดใสขึ้นค่ะ สอง ทรงซอยสั้นไล่ระดับ ทรงนี้ช่วยให้ศีรษะดูมีวอลลุ่ม ดูแลง่าย และเสริมบุคลิกให้ดูทะมัดทะแมงค่ะ สาม ทรงสั้นดัดลอนอ่อน เหมาะสำหรับคนที่มีผมหยักโศกหรือว่าดัดลอนอ่อนๆ ช่วยเพิ่มมิติและความนุ่มนวลให้ใบหน้า สี่ ทรงผมสั้นเปิดข้าง สไตล์ที่ดูทันสมัยและคล่องตัว เหมาะกับผู้ที่ต้องการลุคที่เรียบง่ายแต่ว่ายังดูดีค่ะ และ ห้า นะคะ ทรงซอยสั้นพร้อมหน้าม้า ทรงที่ช่วยให้ใบหน้าดูเด็กลง หน้าม้าบางๆทำให้หน้าเราดูสดใสขึ้น แล้วก็ดูอ่อนวัยด้วยค่ะ ทุกทรงที่แนะนำวันนี้นะคะ ดูแลไม่ยุ่งยาก และช่วยให้ผู้สูงวัยหญิงดูดีขึ้น ลองเลือกทรงที่เหมาะกับรูปหน้า แล้วก็ไลฟ์สไตล์ของตัวเราค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยแชร์ไปให้เพื่อนๆชาวสูงวัยด้วยค่ะ